วินัยทางการเงินแบบจีนที่ช่วยให้คนมั่งคั่งร่ำรวยมีรากฐานมาจากแนวคิดของขงจื๊อเต๋า และหลักการค้าขายแบบดั้งเดิมของชาวจีน นี่คือ 5 วินัยสำคัญที่คนจีน ร่ำรวยมักยึดถือ 1. ใช้จ่ายน้อยกว่ารายได้ประหยัดมัธยัสถ์คนจีนมีแนวคิด เก็บเงินก่อนใช้ไม่ใช่ใช้ก่อนเก็บ พวกเขาให้ความสำคัญกับการประหยัด และไม่ใช้เงินเกินตัวเช่น ไม่ซื้อของฟุ่มเฟือย ที่ไม่จำเป็นใช้ของให้นานที่สุดก่อนเปลี่ยนใหม่ ต่อรองราคาเพื่อให้ได้ของที่คุ้มค่าที่สุด หลักการนี้เป็นพื้นฐานของความมั่งคั่งคนจีนเชื่อว่า อย่าใช้เงินเกินตัวและต้องมีเงินเหลือเก็บเสมอ เพราะความร่ำรวยไม่ได้มาจากการหาเงินเยอะอย่างเดียวแต่ขึ้นอยู่กับการเก็บเงินและบริหารเงินด้วยแนวทางปฏิบัติในการใช้จ่ายน้อยกว่ารายได้กันเงินออมก่อนใช้จ่ายทุกครั้งที่ได้รับเงินเดือนหรือรายได้ต้องหักเงินออมก่อนเสมอเช่น 20-30% ของรายได้ ใช้บัญชีแยกสำหรับเงินออมเพื่อไม่ให้เผลอใช้จ่ายเฉพาะสิ่งจำเป็น ซื้อของตามความต้องการไม่ใช่ตามอารมณ์ แยกให้ออกระหว่างของจำเป็นกับของที่อยากได้ หลีกเลี่ยงการซื้อของตามกระแสหรืออารมณ์ชั่ววูบต่อรองและเลือกของที่คุ้มค่าที่สุด คนจีนมีวัฒนธรรมการต่อรองเพื่อให้ได้ราคาดีที่สุด มองหาสินค้าทางเลือกที่ถูกกว่าแต่คุณภาพใกล้เคียงกันเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็น ไม่ใช้บัตรเครดิตซื้อของที่ไม่จำเป็น ถ้าต้องกู้ควรเป็นหนี้ที่ช่วยสร้างรายได้เช่นกู้เพื่อทำธุรกิจ หรือซื้ออสังหาริมทรัพย์ซ่อมแซมแทนการซื้อใหม่ ถ้ายังใช้ได้ก็ซ่อมแทนการซื้อใหม่ เช่นเสื้อผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าแนวคิดนี้ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้มาก ในระยะยาวสร้างวินัยในการใช้จ่าย ตั้งงบประมาณแต่ละเดือนและไม่ใช้เกินที่กำหนด หลีกเลี่ยงค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเช่นกินข้าวนอกบ้านบ่อยๆ หรือเปลี่ยนมือถือทุกปีการใช้จ่ายน้อยกว่ารายได้ การออมเงินอย่างมีวินัยเส้นทางสู่ความมั่งคั่ง ไม่สำคัญว่าคุณหาเงินได้มากแค่ไหนถ้าคุณใช้หมดคุณก็ไม่มีทางรวย แต่ถ้าคุณใช้จ่ายอย่างฉลาดและมีเงินเหลือเก็บความมั่งคั่งก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ 2. ลงทุนอย่างฉลาดการลงทุนคนจีนเชื่อว่าเงินไม่ควรอยู่นิ่ง ควรนำไปลงทุน เพื่อให้เงินงอกเงยโดยพวกเขามักเลือก ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ บ้าน ที่ดินทำธุรกิจส่วนตัวแม้จะเล็กน้อยก็ขอให้มีรายได้เสริมซื้อทองคำหรือสินทรัพย์พอที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคนจีนเชื่อว่า เงินไม่ควรอยู่นิ่ง ควรทำให้มันงอกเงย พวกเขาไม่ฝากเงินทิ้งไว้เฉยๆ แต่จะนำไปลงทุนเพื่อสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวแนวทางการลงทุนอย่างฉลาดแบบคนจีนลงทุนในอสังหาริมทรัพย์คนจีนให้ความสำคัญกับการเป็นเจ้าของที่ดินและบ้านเพราะมูลค่ามักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลายครอบครัวสะสมทรัพย์สินผ่านการซื้อบ้านและปล่อยเช่า พวกเขาเชื่อว่ามีบ้านมีอนาคต การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์จึงเป็นหลักฐานของความมั่งคั่งทำธุรกิจส่วนตัวแม้เป็นธุรกิจเล็กๆคนจีนไม่นิยม พึ่งพางานประจำเพียงอย่างเดียว พวกเขามักมีธุรกิจเสริมเช่นร้านค้าออนไลน์ขายของหรือแฟรนไชส์ พวกเขาเชื่อว่าการทำธุรกิจเองดีกว่าทำงานให้คนอื่น เพราะช่วยให้ควบคุมรายได้และอนาคตตัวเองได้ แม้จะเริ่มจากธุรกิจเล็กๆแต่หากทำอย่างต่อเนื่อง และขยายตัวก็สามารถกลายเป็นธุรกิจใหญ่ได้ลงทุนในทองคำและสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นคนจีนให้ความสำคัญกับทองคำ เพราะเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าในระยะยาวพวกเขามักซื้อทองคำเก็บไว้เป็นทุนสำรองและขายเมื่อราคาสูงขึ้นนอกจากทองคำยังลงทุนในของสะสมเช่นพระเครื่องงานศิลปะหรือสินทรัพย์หายาว กระจายความเสี่ยงไม่ใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวคนจีนไม่ลงเงินทั้งหมด ในที่เดียวแต่กระจายการลงทุนไปยังหลายช่องทางเช่นอสังหาริมทรัพย์หุ้นทองคำธุรกิจส่วนตัววิธีนี้ช่วยลดความเสี่ยงหากช่องทางหนึ่งขาดทุน ก็ยังมีรายได้จากช่องทางอื่นลงทุนในความรู้คนจีนให้ความสำคัญกับการศึกษา และการพัฒนาตนเองเพราะเชื่อว่าความรู้ช่วยสร้างรายได้พวกเขายอมจ่ายเงินเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เช่นคอร์สธุรกิจภาษาหรือทักษะเฉพาะทางการลงทุนในความรู้ไม่ใช่แค่ช่วยตัวเองแต่ยังส่งต่อให้ลูกหลานได้อีกด้วยลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อสร้าง ความมั่นคงทำธุรกิจส่วนตัวแม้จะเล็กแต่ช่วยเพิ่มรายได้สะสมทองคำ และสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นกระจายความเสี่ยง เพื่อลดความเสี่ยง จากการขาดทุนลงทุนในความรู้เพื่อเพิ่มโอกาสทางธุรกิจและรายได้หากคุณเริ่มลงทุนอย่างฉลาดตั้งแต่วันนี้ความมั่งคั่งจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆและคุณจะมีอนาคตที่มั่นคงขึ้นสร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์การสร้างก่อวานสีหรือเครือข่ายทางธุรกิจและสังคมเป็นหัวใจของความมั่งคั่งคนจีนให้ความสำคัญกับสร้างมิตรภาพทางธุรกิจ ไม่ใช่แค่ลูกค้าแต่รวมถึงซัพพลายเออร์และพันธมิตร การช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยคำนึงถึงผลระยะยาวการรักษาคำพูดและชื่อเสียง เพราะความน่าเชื่อถือมีค่ามากกว่าทองคำในวัฒนธรรมจีนหมายถึงเครือข่ายทางสังคม และความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จทางธุรกิจและการเงินคนจีนเชื่อว่า ความสัมพันธ์ที่ดีมีค่ามากกว่าเงิน เพราะเครือข่ายที่แข็งแกร่งช่วยให้พวกเขาได้รับโอกาสทางธุรกิจคำแนะนำ และการสนับสนุน จากคนรอบข้างแนวทางสร้างเครือข่าย และความสัมพันธ์แบบคนจีนช่วยเหลือผู้อื่นก่อนโดยไม่หวังผลตอบแทนทันที คนจีนเชื่อว่าให้ก่อนแล้วจะได้รับในภายหลัง การช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ เช่นให้คำแนะนำสนับสนุนธุรกิจของเพื่อนหรือลงทุนร่วมกันช่วยสร้างเครดิตและความไว้วางใจ เมื่อถึงเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือเครือข่ายที่เราสร้างไว้จะตอบแทนกลับมารักษาคำพูดและความน่าเชื่อถือ ความซื่อสัตย์ คนจีนให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์ เพราะถ้าไม่มีความน่าเชื่อถือคนอื่นจะไม่อยากทำธุรกิจด้วย การรักษาสัญญาและคำพูดช่วยสร้างชื่อเสียงที่ดีในวงการธุรกิจ ถ้ามีปัญหาต้องรีบชี้แจงและแก้ไขอย่างตรงไปตรงมาพบปะและสร้างความสัมพันธ์กับคนที่มีแนวคิดเดียวกัน คนจีนชอบเข้าร่วมงานพบปะสังสรรค์งานสัมมนาและกลุ่มธุรกิจต่างๆเพื่อขยายเครือข่าย พวกเขาให้ความสำคัญกับการรู้จักคนที่ใช่ มากกว่าการรู้จักคนเยอะๆ ความสัมพันธ์เหล่านี้ช่วยเปิดโอกาสทางธุรกิจเช่นการร่วมลงทุนการแลกเปลี่ยนข้อมูลหรือการได้รับคำแนะนำ ที่มีค่าลงทุนในความสัมพันธ์ระยะยาว กวานซีไม่ใช่แค่การรู้จักกันชั่วคราวแต่ต้องปลูกฝังและรักษาความสัมพันธ์ในระยะยาว การพบปะกันเป็นประจำการส่งความถามไถ่ หรือการมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น ธุรกิจจีนมักให้ความสำคัญกับการรับประทานอาหารร่วมกัน เพราะการกินข้าวด้วยกันช่วยสร้างความไว้วางใจรู้จักขอความช่วยเหลือและให้เกียรติผู้อื่น คนจีนไม่กลัวที่จะขอคำแนะนำหรือความช่วยเหลือจากคนที่มีประสบการณ์มากกว่า พวกเขาให้ความสำคัญกับการเคารพผู้มีอาวุโส หรือผู้ที่มีความรู้มากกว่าเพราะเชื่อว่าการให้เกียรติช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การแสดงความเคารพเช่นการพูดจาสุภาพ หรือการมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆแสดงถึงความจริงใจและมารยาทที่ดี ช่วยเหลือผู้อื่นก่อนโดยไม่หวังผลตอบแทนทันทีรักษาคำพูดและความน่าเชื่อถือเพื่อสร้างชื่อเสียงที่ดีพบปะและขยายเครือข่ายกับคนที่มีแนวคิดเดียวการลงทุนในความสัมพันธ์ระยะยาว โดยไม่เร่งผลตอบแทนให้เกียรติและขอคำแนะนำจากผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าหากคุณสร้างและรักษาความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่ดีโอกาสและความสำเร็จ จะเข้ามาหาคุณโดยธรรมชาติ 4 วางแผนการเงินระยะยาวคนจีนไม่เน้นแค่หาเงินวันนี้แต่คิดเผื่อรุ่นต่อไปพวกเขามักมีวินัยในการเก็บเงินเผื่ออนาคตโดยเฉพาะเพื่อครอบครัว มีเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนเช่นซื้อบ้านส่งลูกเรียนต่างประเทศ วางแผนเกษียณตั้งแต่อายุยังน้อยคนจีนเชื่อว่า เงินต้องมีแผนไม่ใช่ใช้ไปวันๆเพราะการมีแผนการเงินที่ดีช่วยให้พวกเขามั่นคงร่ำรวยและสามารถส่งต่อความมั่งคั่งไปยังลูกหลานได้แนวทางวางแผนการเงินระยะยาวแบบคนจีนตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนคนจีนไม่ได้หาเงินแค่ใช้ไปวันๆแต่พวกเขามีเป้าหมายที่แน่นอนเช่นซื้อบ้านนอนใน5ปีเก็บเงินให้ลูกเรียนต่างประเทศสร้างธุรกิจให้เติบโตภายใน10ปีเป้าหมายชัดเจนช่วยให้วางแผนการใช้จ่ายและลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพแบ่งรายได้เป็นส่วนๆเพื่อบริหารเงินอย่างมีระบบคนจีนมักใช้หลักการแบ่งเงินเป็นกองกองเช่น 30% เก็บออมและลงทุน 50% ค่าใช้จ่ายจำเป็นเช่นอาหารค่าที่พักค่าเดินทาง 10% พัฒนาตัวเองการศึกษาคอร์สเรียน 10% ใช้จ่ายส่วนตัวหรือให้รางวัลตัวเองการแบ่งออมเงินช่วยให้ควบคุมการใช้จ่ายและมีเงินเหลือเก็บเสมอลงทุนเพื่ออนาคตคนจีนไม่นิยมเก็บเงินสดไว้เฉยๆเพราะเชื่อว่าเงินที่อยู่นิ่งคือเงินที่สูญเสียพวกเขานำเงินไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ซื้อบ้านปล่อยเช่าธุรกิจส่วนตัว เปิดร้านค้าลงทุนในกิจการ หุ้นทองคำหรือสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้น เป้าหมายคือให้เงินทำงานแทนไม่ใช่แค่ทำงานเพื่อเงินเตรียมเงินสำรอง และแผนรับมือความเสี่ยงคนจีนให้ความสำคัญกับการมีเงินสำรองเพื่อเกิดเหตุ ไม่คาดฝัน เช่นวิกฤตเศรษฐกิจ หรือปัญหาสุขภาพ หลายคนสะสมเงินสดสำรองอย่างน้อย 6-12 เดือนของค่าใช้จ่าย พวกเขายังซื้อประกันชีวิตและสุขภาพเพื่อป้องกันค่าใช้จ่ายที่อาจกิน ในอนาคตวางแผนเกษียณ ตั้งแต่อายุยังน้อยคนจีนไม่รอให้แก่ก่อนค่อยคิดเรื่องเกษียณพวกเขาวางแผนเก็บเงินเพื่อวัยเกษียณตั้งแต่อายุยังน้อย หลายคนลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนต่อเนื่อง เช่นบ้านเช่าหุ้นปันผลเป้าหมายคือ ให้เงินเลี้ยงเราแทนที่เราต้องทำงานไปตลอดชีวิตตั้งเป้าหมายทางการเงิน ที่ชัดเจน เพื่อไม่ใช้เงินไปเรื่อยๆแบ่งรายได้เป็นส่วนๆ เพื่อบริหารเงินอย่างเป็นระบบลงทุน เพื่อให้เงินทำงานแทนไม่ปล่อยให้เงินอยู่นิ่ง เตรียมเงินสำรอง และแผนรับมือความเสี่ยง เพื่อความมั่นคงวางแผนเกษียณตั้งแต่เนิ่นๆ เพื่อไม่ต้องทำงานหนักตอนแก่ถ้าคุณเริ่มวางแผนการเงินระยะยาวตั้งแต่วันนี้ คุณจะมั่งคั่งและมั่นคงขึ้นในอนาคตแน่นอน 5. รู้จักปรับตัวและกล้าลงมือทำความยืดหยุ่น และความกล้าคนจีนประสบความสำเร็จ เพราะพวกเขาไม่ยึดติดกับอาชีพเดียว ถ้าเห็นโอกาสที่ดีกว่าพวกเขากล้าปรับตัว เช่น ถ้าธุรกิจเดิมไปไม่รอดก็หาทางเปลี่ยนแนว ถ้าตลาดเปลี่ยนแปลงก็หาช่องทางใหม่ ไม่ดื้อรั้นกับสิ่งที่ไม่ work พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลาคนจีนเชื่อว่าโลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาใครที่ปรับตัวได้เร็วคือผู้ที่อยู่รอดและประสบความสำเร็จ พวกเขามีวัฒนธรรมที่เน้นความยืดหยุ่น และความกล้าที่จะลงมือทำ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่งคั่ง แนวทางปรับตัวและกล้าลงมือทำแบบคนจีนมองหาโอกาส ในทุกสถานการณ์คนจีนมีทัศนคติที่ว่าทุกวิกฤตมีโอกาสซ่อนอยู่หากตลาดเปลี่ยนไปพวกเขาจะไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆ แต่จะหาทางปรับตัวเช่น เมื่อธุรกิจดั้งเดิมซบเซาพวกเขาจะหันไปทำธุรกิจใหม่ ที่กำลังมาแรงหากเศรษฐกิจไม่ดีพวกเขาจะมองหาโอกาสลงทุนในสินทรัพย์ราคาถูกตัวอย่างเช่น ช่วงโควิด-19 หลายคนหันไปขายของออนไลน์ และทำเงินได้มากกว่าธุรกิจเดิมกล้าลงมือทำไม่มัวรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์คนจีนมีแนวคิดว่า อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อม 100% แล้วค่อยเริ่มแต่ให้เริ่มต้นก่อนแล้วค่อย ปรับปรุงระหว่างทางพวกเขาไม่กลัวความล้มเหลว แต่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด และพัฒนาให้ดีขึ้นเปิดรับการเปลี่ยนแปลง ไม่ยึดติดกับความคิดเดิมคนจีนมองว่า ไม่มีอะไรอยู่คงที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอ หากแนวคิดเดิมใช้ไม่ได้ผลพวกเขาจะปรับกลยุทธ์ใหม่ทันที หลายธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเกิดจากการเปลี่ยนแปลง เช่น ร้านอาหารที่หันมาทำเดลิเวอรี่แทนการขายหน้าร้าน โรงงานที่เปลี่ยนจากผลิตสินค้าเดิมไปสู่สินค้าที่กำลังเป็นที่ต้องการมีความอดทน และไม่ยอมแพ้ง่ายๆ คนจีนมีแนวคิดว่า ความล้มเหลวเป็นแค่บทเรียนไม่ใช่จุดจบ พวกเขาพร้อมจะลุกขึ้นใหม่เสมอและเชื่อว่าคนที่พยายามมากพอจะต้องประสบความสำเร็จในที่สุด ตัวอย่างเช่นเศรษฐีจีนหลายคนเริ่มจากการล้มเหลวหลายครั้งแต่พวกเขาไม่ยอมแพ้ และเรียนรู้จากความผิดพลาดเรียนรู้ตลอดเวลาและพร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเองคนจีนให้ความสำคัญกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพราะเชื่อว่า ความรู้คือกุญแจสู่ความมั่งคั่ง พวกเขาไม่ยึดติดกับความรู้เดิม แต่จะเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ แนวคิดธุรกิจใหม่ๆ และวิธีการลงทุนใหม่ๆ อยู่เสมอ การพัฒนาตัวเองทำให้พวกเขาอยู่รอดและก้าวหน้า ในทุกยุคสมัย มองหาโอกาส ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าตลาดจะเปลี่ยนไปแค่ไหนกล้าลงมือทำแม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบ เพราะถ้าไม่เริ่มก็ไม่มีทางสำเร็จเปิดรับการเปลี่ยนแปลง และพร้อมปรับตัวเสมอมีความอดทน และไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เพราะทุกความสำเร็จต้องผ่านอุปสรรคเรียนรู้ตลอดเวลาเพื่อให้ทันโลก และปรับตัวกับโอกาสใหม่ๆ หากคุณมีทั้ง ความยืดหยุ่น และความกล้าคุณจะสามารถสร้างความมั่งคั่ง และประสบความสำเร็จได้ในทุกสถานการณ์ 5 วินัยทางการเงินแบบจีนนี้ช่วยให้หลายคนสร้างความมั่งคั่งจากรุ่นสู่รุ่น นั่นคือประหยัดลงทุนสร้างเครือข่ายวางแผนระยะยาวปรับตัวและกล้าลงมือทำ หากนำหลักการเหล่านี้ไปใช้กับชีวิตประจำวันคุณก็สามารถสร้างเส้นทางสู่ความมั่งคั่งได้เช่นกัน